เข้าเลย งานมันเยอะ
มันก็ทำงานเยอะ
เออ
เรื่องไม่เศร้าเลยเหรอลูก
นี่คนทางบ้านเห็นแล้วคือจับเลยนะ
ไม่การละครค่ะ
เออทุกคนเป็นห่วงไงเพราะว่าตั้งแต่เรื่องของสุขภาพเรารอบที่แล้วตอนนี้มันดีขึ้นยังไงบ้างลูก
มันก็หายใจโล่งขึ้นหลังจากผ่าตัดใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้มันต้อง
อืม
recover มากๆคุณหมอบอกว่า อย่าทำงานเยอะเดี๋ยวจะเป็นไข้เดี๋ยวจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าจริงๆการใช้เวลา
เออเออเออ
recover ตัวเองกับแผลที่มันเพิ่งผ่าตัดอะมันต้องแบบเดือนสองเดือนเลย
อืม เออ
ทุกวันนี้หนูก็
แต่เหมือนช่วงนี้ฟินก็รับงานทุกวันอยู่นะ
เลือดไหลนี่ หนูก็ รับค่ะ
อืม
เขาบอกว่าต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
นอนแหละเรื่องพักผ่อนแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตแบบอย่าหนักเกินไปแล้วก็ฝุ่นเรื่องควันธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม อืม
ถ้าสูดเข้าไปมันก็จะแบบอักเสบได้ติดเชื้อได้อะไรประมาณ
เออ เออ
แล้วแบบนี้มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกไหมคะ
นั้น มีอยู่แล้วค่ะคือเหมือนหมอเขาแค่ ทำให้เราหายใจโล่งขึ้นแต่ว่าโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกมัน100%อยู่แล้วใช่
อืม
แสดงว่าต่อไปนี้เราต้องเลือก
จ้ะ อื
part ของการทำงานที่มันปลอดภัย
ม ทำงาน
ต้องรักษาใช่ต้องรักษาตัวเองเยอะ
ตอนนี้คือหมอนัด follow ยังไงบ้าง
ๆก็หนูต้องไปล้างไซนัสทุกอาทิตย์เลยใช่เพราะว่าต้องเอาเลือดที่ค้างอยู่ออก
เออ อืมอืม
ลำพังแบบล้างจมูกเฉยๆมันก็ไม่หมด
มันต้องกังวลแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับเราทำงานแล้วไม่ค่อยไม่ได้พักแทบจะไม่พักเลยเนี่ยเออ
อุปสรรคในการทำงานเยอะ
มัน อืม
เยอะมาก
เพราะเห็นแต่ว่าเราต้องทำจมูก
ก็เลยอัปเดต
เยอะเยอะเยอะไม่ทำอะไรไม่ได้เลยคุณแม่ก็ต้องสู้ชีวิตมันก็ต้องสู้เนาะ
เออคือสู้กับงานมาแล้วก็ต้องสู้กับสุขภาพตัวเองด้วย
ใช่สู้กับความง่วงด้วยสู้กับความงงความอะไรด้วย
อย่างนี้มันพอยาที่ทานเข้าไปมันทำให้เราแบบรู้สึก
สู้เอฟเฟกต์เยอะค่ะ
เออ
เอฟเฟกต์เยอะ นอนไม่หลับหัวใจสั่นแล้วก็เหมือนมีกรดในกระเพาะเยอะมากอะไรเงี้ยตอนที่หนูอยู่โรงพยาบาลอ่ะมันต้อง
อืม
ฉีดยาลดกรดทุกๆ4 ชั่วโมงใช่
อ๋อ
ก็
แล้วอย่างนี้คือเอาจริงๆคือคิวงานมันพอเห็นสุขภาพขนาดนี้คิวงานเราลดลงเลยไหมบอกพี่ขอพักเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ได้ไหม
<laughs> เออน้องขำ
โอเค
ก็มีเวลาให้พักผ่อนนิดหน่อย
เออ
ใช่ช่วงนี้ก็อยากทำงานค่ะอยากทำงานอยากทำงาน
แสดงว่าคิวมันจริงๆคือมันวางไว้แล้วแหละ
จริงๆมันถูกวางไว้แล้วคือคิวที่หนูได้ผ่าตัดเนี่ยคือคิวที่หนังเขาคืนมาใช่เพราะว่ายัง
เออ อืมอืม
match กับคิวกับพี่โอไม่ได้
อืม
ก็เลยได้เลิกไปผ่าตัดแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็ต้องตาม schedule ที่วางไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เออ พอมีภาพยนตร์ปุ๊บเดี๋ยวซีรีส์ของเราก็จะต้องโดนถ่ายโปรโมทอีก
ใช่
มันจะได้พักจริงๆจังๆไหมลูก
เรียกว่าไงคะ
ไม่พัก
เออ
แต่ก็ มันก็ถูกวางมาแล้วแหละ เพราะว่าต้องพอถ่ายเสร็จก็ต้องทำงาน
อือๆๆๆ
แล้วก็อาจจะมีอีเวนต์อะไรเข้ามา แต่ก็ยินดีรับนะค
อา
อย่างเบกกี้พอเห็นพี่
ะ
จะทำ
ฟรีนนี่ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไหมอะ
เออ
อะไรนะคะ
พอเห็นพี่ฟรีนอย่างเงี้ยแล้วต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไหม
อืมใช่
จริงๆต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าเบคก็สุขภาพไม่ได้ดี 100%เลยก็
เออ อื มๆๆ
ใช่เราทำงานกันเวอร์เกินคุณแม่
ใช่ ผลัดกันป่วยมากๆก็รู้สึกว่าถ้ามีเวลาอยากได้พักผ่อนได้ออกกำลังกายได้ดู stamina ที่มันแข็งแรงถ้า
อืม
อืม
สมมติว่า มันอะไรเข้ามา flu หรือไข้หวัดอะไรก็ตามมันจะได้สู้ไหว
อืม เออเพราะตอนนี้คือไข้หวัดใหญ่เนาะ
ก็ต้องระวังใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันก็ระบาดด้วยเออ
แสดงว่าทั้งคู่ก็อยากมีเวลาที่จะพักผ่อนแบบจริงจังถูกไหม
พักผ่อน
มีคุยกันทุกวันอะแบบว่าอยากไปเที่ยวอะอยากไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ
ลูก
ไม่เป็นไรทำงานไปก่อน
อืม
เออเนาะช่วงที่แบบทำงานก็ทำไปก่อน
ใช
มันมีช่วงว่างไหมอะแบบหลายๆวันอะไรเงี้ยให้เราได้พักผ่อนหรือแบบงานมันติดกันทุกวัน
เออ่
ส่วนใหญ่ก็มีงานทุกวัน
มีงานทุกวันค่ะ
ใช่
อืม
ใช่บางทีไม่ได้ลงตารางงานก็มีค่ะ
อืมๆ
อืม
ก็คืองานแทรก
เออ
งานรับงานอะไรใช่
งานรับที่แบบคนก็จะเห็นทีหลัง
เออ
ใช
อืมอ่ย่างช่วงตอนนี้คือแบบบินต่างประเทศบ่อยมันหลังจากนี้มันยังมีบินเยอะอีกไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้บิน
ไม่ค่อยได้บิน
อา
เดี๋ยวจะบินหลัง
มันเหมือน มันจะเป็นช่วงๆเนาะมันจะแบบว่าตอนนั้นบินต่างประเทศบ่อยแล้วก็เสร็จปุ๊บเข้ากองละครบ่อยแล้วตอนนี้ก็กลับมาอ่า
อืม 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 อ๋อ
มันจะหนักไม่เหมือนกัน
เออๆก็ต้องเดินสุขภาพอะอย่างซองเบคเองเราก็แบบเป็นอีกนักแสดงที่แบบประกบคู่เล่นเป็นคุณลูกฝั่งนางเอกหลายๆคนตลอดๆเลยเออตัวปังทั้งนั้น
ทุกคนชอบบอกว่าหน้าตาเหมือนกัน
เออ <laughs> พี่ชมพี่แอนวันนี้ก็พี่แอนนะเออ
ใช่ ใช่ใช่อาจจะเป็นความลูกครึ่งด้วยนะ
อา
ก็พอดูมาดูรูปก็อ้าวก็เหมือนอยู่นะ
<laughs>
หนูโตขึ้นหนูต้องสวยแบบนี้แน่เลย
อา
ใช่ก็รู้สึกว่าพี่เขาเก่งมากๆแบบว่ากับพี่แอนหนูเล่นบทภาษาอังกฤษด้วยส่วนใหญ่ก็ผลัดกันช่วยกันถ้าเจอภาษาไทยพี่แอนก็ช่วยหนู
อืม อืม เออ
ถ้าเจอภาษาอังกฤษก็ช่วยพี่แอนใช่ค่ะสนุกค่ะ
อืมๆ เออ อย่างเรื่องนี้จริงๆสองคนได้สูบวิชาจากพี่ๆเบอร์ใหญ่ๆมาแบบ เพิ่มทักษะตัวเองยังบ้างเออ
ปรับใช้ไหม
อืม
จริงๆเหมือนหนูรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนส่งดีมากในการเล่นเล่นด้วยกันในแต่ละครั้งรู้สึกว่าเราแค่เปิดเอ้ยอะไรกันอ่ะ เหมือนเปิดรับว่าเออพี่เขาส่งมาแบบไหนเราก็ take action มาแบบนั้นแล้วรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนเก่งมากแล้วก็เล่นตาม
อืม
feel ที่รู้สึกนะตอนนั้นแล้วมันแบบอินมากค่ะ
อืม เออ
ครับพูดถึงความปังนิดนึงอย่างซีรีส์ที่แบบก่อนบวงสรวงก็คือแบบว่าขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งไปเลย
อาใช่ เออ ทุกคนเฝ้ารอมากกับซีรีส์ปิ่นภักดิ์
หนูแอบเห็นแบบ EP 1เล็กๆแล้ว
อา
เออ
เอ้ย
เป็นไงบ้าง
ยังไงปอยไหมปอย
แบบ
ได้ไงอ๋อ
ปอย
เป็นไง
ไปอัดเสียงไง
อ
ADR
ไป
เ
า
ไปไวโอเวอร์
ออ
เป็นไงน่ารักไหม
มา
อืม
น่ารักมาก
โอ๊ ยังไง
มันเลิศไหมมันฟินไหม
คือ โอ้โหมันน่ารักมันเอามัน
มันนะ
อยาก
คันมันอยากพูดอ่ะ
อ่ะ ไม่งั้นมันแก้มหรือมันหน้าผากหรือมันจมูก
อุ้ย
มันก็
ชอบชอบ
เออ
เดี๋ยวนะ
ลอง spoil EP 1
เด็กๆอยู่เด็กๆอยู่
เออ spoil EP หนึ่งแบบไม่พูด
ลองทำท่าให้ดูหน่อยลองทำท่าให้ดูหน่อย
spoil แบบ EP หนึ่งแบบไม่พูด
ทำท่า
เออแล้วแบบไม่พูด
ไม่มัน EP 1อ่ะมันคือการเล่าว่าตัวละครไหนเป็นตัวละคร
โอ
อ่า
ไหนอ้ยู่ คุณแม่อะไร
ไม่แต่อย่างวันนั้นก็คือที่เวิร์กพอยต์ก็คือแตกเขามากันร้อนเนี่ยตี 5บางคนก็แบบมาจากต่างประเทศใดๆเป็นไงความรู้สึกวันนั้น
น่ารักเกิน
อืม
ดีใจเนาะรู้สึกใช่รู้สึกโชคดีมากๆที่มีทุกคนคอยแบบคอยหนุนหลังคอย support คอยอยู่ข้างๆตลอดเลย
อืม
แล้วอย่างวันเนี้ย
รู้สึก วันนี้ก็คนเยอะมาก
เออ
เดินมาแล้วสิ่งแรกที่หนูพูดเลยคน
เอา
คนเยอะมาก
โคตรเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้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 เออ
ใช่ไหม
แล้วคืออ่านปากหนูได้เลย
เออ
เออคนเยอะมากจริงๆก็อยากบอกทุกคนว่าก็ยินดีกับทุกๆการเติบโตของพวกเราแล้วก็
ใช
เออ่
อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตไปด้วยกันในทุกๆ part การเติบโตเลยค่ะไม่ว่าจะงานอะไรก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
อืม อืม
ดีใจดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็
ไปชมกัน
อยากเติบโตเนาะ
ใช่แล้วก็ฝากยูเรนัสด้วยนะคะ2324วันที่4อะไรกรกฎาจ้า
กรกฎาคมเออ
4กรกฎาจ้า
อีกไม่กี่วันแล้ว
เออ
กรกฎาคมค่ะ
เออ ไอ้นี้เออ
เออขอโทษฟีนง่วง
อ่ะเดี๋ยว
เอออีกนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวจะมีขายบัตรกาล่าทุกวันของปิ่นภักดิ์
อ่า
อ๋อค่ะ
อ่ะอันนี้
เป็นแฟนมีเนาะ
เป็นยังไงคะ
ก็
ใกล้จะเปิดขายบัตรแล้ว
วันที่ 28ใช่ก็อยากให้ทุกคนมาจอยกันเหมือนกันเพราะว่าวันนั้นจะได้ดู EP แรกก่อนใครเลยจะบอกว่าน่ารักมากจริงๆอยากให้ทุกคนมาดู EP แรกด้วยกันแล้วก็จะมีโชว์พิเศษน่ารักน่ารัก
อ่า
จากพวกเรา
อืม
28 กรกฎาคม
เออ
แต่ขายบัตรแล้ว 13อ่ะ
ขายบัตร13แล้วก็มาเจอกันเยอะๆนะคะ
อืม
เดี๋ยวไปฟินเนาะ
โอเค
ยังไปฟินเนาะโอเค
ได้รู้เรื่องเก่งมาก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ
อุ้ยเพิ่งเห็น
ครับ
เออไฟแตก
ว่า
เวิร์กพอย